ได้คิดถึงมากอย่างเดียวแต่คิดถึงอนาคตด้วยทีเดียวเลยแหละเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยถามว่าคิดถึงมากแค่ไหนคิดถึงมากทุกลมหายใจเข้าออกยิ่งเวลาลำบากยิ่งคิดถึงนะยิ่งเวลาเห็นใครยิ่งคิดถึงยิ่งเวลาเห็นคนเขาอยู่คู่กันยิ่งคิดถึงนะมองอะไรมองอะไรนะเจออะไรดีๆก็จะนึกถึงคุณเสมอนะสมมุติเขาไปกินข้าวหรือว่าไปทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยเขาก็คิดถึงคุณอยากให้คุณมากินด้วยกันอยากให้คุณได้มาเจอสิ่งดีๆอ่ะเออมันเหมือนเขา คิดถึงคุณตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเจอเรื่องที่ดีๆหรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เขาลำบากอกลำบากใจหรือไม่สบายใจก็คิดถึงเพราะว่าคุณเป็นกำลังใจที่ดีสุดๆสำหรับเขาเลยนะแล้วมันต้องบอกว่าเขาไม่ได้คิดถึงคุณเฉพาะแค่แค่ว่าอยากเจอคุณอยากเห็นหน้าคุณนะเขาคิดถึงอนาคต ระหว่างคุณกับเขาด้วย น่ารักเออ <laughs>